ทุกสภาพผิวครับ
ไผ่
ทุกสภาพผิวทั้งผู้หญิงและผู้ชายทั้ง
เพราะเวลาเราทาแล้วมันจะกลืนเอง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะรออะไรของพี่ไผ่เดี๋ยวผมจะพูดนะ
ครับ
แต่ผมยังไม่พูดพอพอเปิดตัวปุ๊บพี่ผมหยิบก่อนเลย
ไม่จ่ายหกซอง
ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะพูดว่าผมรออะไรอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบอก เพราะว่าเพื่อนผมสั่งไปแล้วและตอนนี้ผมเลยอยากจะรู้ด้วยตัวเองวันนี้
ค่ะ ค่ะ โอเคแจ๋ว
แต่ผมยังยังไม่พูดว่าคืออะไรนะครับ
อ่ะ ค่ะ อ่ะพี่ไผ่ก็ทาค่ะ ทาไปค่ะ วันนี้ทาสามรอบทาวนไปค่ะ
ได้ไปเลยมาตรงมา
ใช่ค่ะสั่งแล้วค่ะ เอฟซี
ครับ
อ่า
ไอ้ครับครับขึ้นเวที
F
พี่ก็ทานี้ตัวเดียว
สั่งแล้วค่ะเอฟ
จบเลยไหม
ซีแพลซันค่
นี่ครับอันนี้ตัวเดียวเลย
พี่พี่ไม่
ะ
คือจะไปเตะบอลพี่ก็ทานี้ตัวเดียว
น่า พี่ไม่ค่อยแต่งหน้าอะ
พี่ก็ทานี้ตัวเดียว
ทาปากกับปัดคิ้วอะไร
คือทา ฉาบปัดคิ้วแล้วก็ไปเลย
ก็รีบไปคิว
เพราะว่ามัน
ทาหลาย
มันเป็น
มันมัน
รอบแล้วพี่ไผ่ทาหลายรอบแล้วค่ะ
รองพื้น เป็นรองพื้นในตัวค่ะ
มันมันง่ายเดี๋ยวนะครับเพราะว่ามันผิดวินหัวแต่เกิดว่าเขาเขากลับเขา
เอ้าป้าเล็กบอกว่าสั่งแล้วค่ะเก้าสิบห้าบาท
เห็นไหม
อาจจะเป็นลูกค้าใหม่กับ TikTok ค่ะ TikTok ลดให้
นี่ มันก็ง่ายๆไปรถนี่ไปใช้กับไป
ไอหลอดส่งมาให้น้องจักกองแน่จ้ากดในตะกร้าค่ะ โอ้ย TikTok อีส่งให้จังไหนเนาะ
แล้วพี่ก็ไปลองเลยอย่างเงี้ย ไปเก็บเห็ดกันนานี่นะ ตีบอลกันนานี้เกี่ยวเข่ากันนานี้ฟาดเข่ากันนานี้
เก็บเฮ็ดเกี่ยวเข่าเข่าขึ้นเล่า
หนาแบบเนียน
ไม่ เอา
ต้าโอเคไหม
เกี่ยวเข่าแบบโอเคไหมแม่นปะ
โอเคมากมากเลยครับ แม่นครับเนียนกิบเลย
เขาเกี่ยวเข่าแบบโอเคไหม
ไปนั่งกินร้านฝั่งตรงข้ามกันเลย
โอ้สาวๆ
อ่ะ
เออ
เฮ้ยสาวๆนี่ไม่ได้นะ
คุณตา คุณตาคุณไปนั่งเลย
สมัยก่อนเนี่ยอะไรรู้ไหมพอเราใช้ครีมเสร็จปุ๊บมาร์กหน้านู่นนี่นั่นอย่างนั้นอย่างนี้ครีมยิ่งราคายิ่งสูงมันก็ต้องดีแต่สุดท้ายมันไม่ได้ตอบโจทย์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณกดหัวใจกดไลค์ด้วยนะครับ
ผมบอกเลยครับ และตัวนี้ย้ำนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเครื่องสำอาง
ให้ดูเบื้องหลัง สด
อ่า
ที่คิดค้นและนำเข้าสารสกัดจากประเทศเยอรมนี
ครับผม
ไม่ได้คิดมาง่ายๆนะคะ
อืม อ่ะ ดูนะครับผมอ่านให้ฟังเลยนะสารกันแดดในรูปแบบ Encapsulate ปกป้องผิวได้ยาวนานมากกว่าหมายความว่าปกติเอสพี
ๆสวัสดีครับ เข้าไปเอฟกันในห้องช่อง TikTok ของน้องซันและก็ของพี่ไผ่นะครับอันนี้ให้ดู
เอฟทั่วไปอ่ะถ้าเป็นกันแดดทั่วไปเปิดใช้งานเสร็จค่าเอส พี เอฟ มันสิหายไป
ครับ
หรือเปลี่ยนแปลง
ใครที่อยู่ใน
ในทางที่ลดลง
อ่า
อ่า
แต่ เอส พี เอฟ ตัวนี้นะครับยังคงเดิม
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ในช่อง TikTok นะครับ
ค่ะ
อืม
นะครับและมีไมโครแคปซูลวิตามินซี
อ่า
วิตามินอีเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระปลดปล่อยประสิทธิภาพสูงภายใต้แสงแดด
วิ่งวิ่งสองที่นะ
ครับ
ขอบคุณครับอันนี้ให้ดูเบื้องหลัง
นะครับช่วยปกป้องริ้วรอยและเพิ่มความกระจ่างใส นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับเขาบอกว่าความชุ่มชื้น
นี่
ด้วยเบต้ากลูแคนหมายถึงว่ามันแห้งเร็วแต่หนังมันบ่แห้ง
สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ
หน้ามันจะนุ่มๆอยู่
อ่า
และก็รักษาความชุ่มชื้นไว้ด้วยเบต้ากลูแคน
นี่
เพราะฉะนั้นแล้วเอาเป็นว่าเอาไปลองดูครับแล้ววันนี้รู้ไหมพี่ทำไมถึงอยากให้รีบสั่ง
อ่า นะครับ ใช่
flash sale เรื่องนี้ flash sale รอบเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งตัว
ใช่แล้ว
นะครับเราจะ flash sale อ่ากันแดดอันนี้นะครับแค่รอบเดียวเท่านั้นกับ
รอบเดียวครับรอบเดียว
หกนาทีสุดท้ายได้น้อยไม่ได้มากไม่ว่าอะไรแต่ผมบอกเลยว่าทุกคนต้องรีบ
ครับ
แต่
รีบเพราะอะไรเอ้า
แต่ของมีจำนวนจำกัดนะบอกเลย
เนี่ย หกซองทุกคนแล้วทุกคนได้ไปหนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทมันถูกขนาดไหนจริงอยู่ว่ามีทุกอ่าทุกทีเจอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันถูกจริง
อ่ะ เอา เอาเอาง่ายๆเนาะ เวลาเราถือไปเนี่ยถ้าฝนตก ถ้าเป็นแบบขวดเนี่ยยามันซึมบ่
ครับ
ครับ
เอออันนี้ย้อนไปใช้กันเลย
อืม
เออ
ใช่ขึ้นเครื่องได้ด้วย
หอดพายุเข่า
ง่ายๆ
บ่มีเปียก
พก
ครับ
ลอยน้ำน้ำจับมาใส่ได้คือ
พาสะดวกสบาย
เหมือนเดิม
เพราะมันคือครีมซองทำไมผมทำครีมซองมาเลยรู้ไหมครับ
ลืม
ครับ
ผมไปต่างประเทศนะ
อืม
ให้ไปต่างประเทศอยู่สองเดือนให้เอาไปสองกล่องใส่บ่หมดบ่เบิดฮอดสี่ซองซ้ำ
ใช่
อืม
อย่างที่พี่ทาพี่ทาเราพี่บีบแค่เม็ดน้อยๆแม่นวะ
แดดหน้าจอ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทา
ถ้า
เราต้องการทาตรงไหนเราทาได้เลย
ใช่ค่ะ
เกลี่ย
ใช่มันง่ายมันสะดวก
เดี๋ยวจะมีฟุตบอล
แล้วเวลาเรา
แต่มันโอเค
นะทุกคน
ลืมไว้ที่รีสอร์ทหรือที่พัก
ใช่
ฟุตบอลวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับ
เราก็ไม่เสียดายนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เคจะโพสต์ให้นะครับยี่สิบเก้านี้
ผู้หญิงก็ใช้ได้ไหมประจำแม่นครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผมบอกเลยนะครับ
ทีมไผ่พงศธร
ใช่ครับผู้หญิงผู้ชายใช้ได้เลย
คุมมันกันเหงื่อกันน้ำได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่แต่งหน้านานๆเนี่ย
พระทีมน้องซันครับ แก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
บางคนเนี่ยเถียงหอดกับผัว
อืม
อืม
ตายกูหิวเขา
นาน
อืม
มึงแต่งตัวสามชั่วโมงกับไปแล้วจักเถื่อ
ร้องพื้น
ตัวสีร่องพื้นตัวสีอืม
ชิวเสร็จหรือยังยังคนว่าห้านี่อะไรบ้าเนี่ย
บอกบอกพื้นใหญ่ด้วย
อืม
นะครับเอาจนว่าเช้าหิวเข่าครับ
อืม
ไอ้เขียนคิ้วไม่เท่าไหร่รองพื้นอาจจะ
นะครับ
แพรว
นานกว่า
แต่ปัญหาเหล่านี้
ไปไลฟ์ช่วยน้ำท่วมครับ
จะหมดไป
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวรอบหน้ามาครับ
โดนเต็มๆเกือบ
อืม
ว่า
ทุกคนและเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บเมื่อถึงวันหาหน้าที่ครับ
เรียบร้อย
แล้ว
เห็นไหม
ใหญ่เจ้าใหญ่
ฮอด
ซานต้าหล่อเลยอ่ะหน้าแบบ
เจ้าน่ะพูดหนึ่ง
จริงๆจริงๆไอ้ไหม
เนียนมากจริง
อืมเนี่ยนี่นี่
แล้วอะไรที่ไปใช้เอาไปได้ฮอดยโสได้นี่
ถูกครับ
ๆอืม
ทำให้นั่งรถฮอดโคราชแล้วนี่
แมนบ่มีเหยือ
แม่นบอเออสบายสบาย
บ่โอ้ยอย่าอย่าย่องผมนะขี้แห่ผมใครกันรถเด้
เอ้ยกึ่งกึ่งกึ่ง
ผมเก่งกว่าเลย
ไม่แล้วมันเบาหน้าไหม
เบาหนาครับ
ต้าเบา
ใช่
ไม่หนักหน้าเบา
หน้าไหม
ไม่หนัก
หน้าไม่
แล้วมัน
หน้า
หนักหน้า
เหนียวไหม
แพรวโทรมาหาแล้ว
ไม่เหนียวนี่เอาดูบอกว่ามีติดมือ
นั่นเห็นไหม อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะกดค่ะ
โทรมาหาตั้งแต่เช้าแล้ว
เนี่ยเห็นไหมใช้ดีค่ะลูก
มั่นใจขึ้นทันทีครับ
แล้วตอนลองเครื่องเสร็จครับ
สิบสี่ก็ใช้ค่ะจริงๆครับ
เพิ่งโทรโทรมาหาอยู่
เด็กหน่อยสิบสี่สิบห้าปีก็ใส่แล้วป
น้องไปธุระ
ลองค่ะร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ห้าปหกก็ใส่ได้แล้ว
ครับผม
ควรใส่ครับ
ใครอยากดูดีเอาไปใช้เอาเอาง่ายๆ
ร้อยห้าสิบเก้าบาทไปเลยครับ
เหลือห้านาทีสุดท้ายค่ะ
ห้านาที
เย้
ลองค่ะร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
เดี๋ยวบทกันแดดนะครับห้านาทีสุดท้ายเราจะมีต่อเนื่องเลย
จ้า
ใช่ค่ะ
เราจะต่อเลยแล้วตัวนี้ผมรอคอยอยู่ด้วย
อ้าว พี่ไผ่พี่เขาถามว่าเอส
ครับ
พี เอฟ เท่าไหร่คะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกนะครับ
โอเค
หลายคนบอกว่าเมนแล้วจะว่าออกไม่ อยากสิบอกว่ามันของจริงครับ
มีเอกสารยืนยัน
เพราะมีการทดลองทดสอบจากแลบของไต้หวันที่น่าเชื่อถือได้ระดับโลกเลย
ค่ะ
เอส พี เอฟ เซอร์ค่าได้ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าเอาสี่นาทีสุดท้ายแล้วทุกคนถามว่าที่
จริงๆ นะครับและที่สำคัญอยากบอกว่ามันมีสองรางวัลการันตีระดับโลกนะ
ครับพี่ยังไงครับ
นี่ไงเฮดซาก้า
อืม
เฮดซาก้าได้รับรางวัลระดับโลกอยู่สองรางวัล
ครับ
อืม
นะครับซึ่งเฮดซาก้ามันสิพบอยู่พวกป่าไม้เบิร์ชนอเด็กไหม
ครับ
โอ้
และเป็นนวัตกรรมใหม่
ลึกนะ
ซึ่งอยากจะบอกเฮดซาก้าเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่คิดค้นโดยนะครับชาวต่างชาติที่เขาไปเจอเฮดซาก้าตัวนี้นะครับที่ป่าไม้เบิร์ชนอเด็กก็มาสกัดมึง
อืม
เมาเรื่องเฮ็ด
เขาบอกว่าสารสกัดตัวนี้ที่เป็นเฮดซาก้ามันฟื้นฟูได้อย่างล้ำลึก
ถูกค่ะ
อืม
และได้รับรางวัลสองรางวัลสองพันยี่สิบเอ็ดกับสองพัน
พี่
ค่ะ
ยี่สิบ
พี่ไผ่พูดแล้วผมอยาก search Google หาเลยพี่
จริง
ใช่ search เลย
Fountain Award
อ่า
การันตีความเป็นสารสกัดที่ช่วยเรื่อง skin barrier repair ได้อย่างโดดเด่นและสองนะครับ บี เอส บี Innovation Award นะครับสองพันยี่สิบเป็นรางวัลที่บอกถึงความเป็นเลิศทางนวัตกรรมของสารสกัด
ว้า
ครับ
เฮสกาเลย
ครับ
แล้วราคาแค่นี้ได้อะไร
มีในนี้
ไม่ได้
บอก
โอ้แล้ว
อะไรเลย
แล้วว่ามีความพิเศษ
ได้ราคาขนาดนี้
และไม่ได้เขียนเล่นๆนะมันมีงานวิจัยด้วย
มาก
ครับ
ใช่
ๆมีความพิเศษมาก
และมีใบวิจัยที่เรานำเข้าจากเยอรมันได้เป็นสารสกัดของ
มีรางวัลด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วราคานี้คุ้มมากหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหนึ่งกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
สามนาทีสุดท้าย
บาทหนึ่งกล่องสามนาทีสุดท้ายครับ
กดค่ะ
พี่ถึงบอกว่าทำไมพี่บอกว่าเอ้ยทำไมพี่ไผ่กล้าบอกว่าท้ายลองเอา
อืม
ข่อยกับบริมีมนต์นี่แหละข่อยกระท่าเราได้ล่ะ
แมนครับ
ครับ
แม่นบ่สั่น
เอาคือเห็นเนี่ยพี่น้อง
เออเนี่ยข่อยกับบริมีมนต์ข่อยกับบริมีมนต์
ครับ แล้วสำคัญมากนะบางคนถามว่าน้องซันที่บอกน้องซันรอเนี่ยคืออะไร
แม่นบ่
อ่ะ
เดี๋ยวหมดอันนี้ปุ๊บเดี๋ยวอันนั้นต่อเลยแล้วผมก็จะถามเยอะมาก
จัดไปครับผม
อันเนี้ยน้องซันจะเป็นคนถามพี่ไผ่แล้วจะถามพี่ไผ่นะคะเรื่อง
ได้ ได้ครับ ได้เลย
อีกตัวต่อไป
เพราะว่า มีคนสั่งไปแล้ว
ไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกันตัวเนี้ยก็นำเข้าจากเยอรมัน
เดี๋ยว
เหมือนกัน
ให้น้องถาม
อืมได้
และอธิบาย
ได้เลย
ได้ครับได้
ใช่ ตัวเนี้ยคือแบบ
ได้เลย ได้เลย
อยากรู้ใช่ไหมคะน้องซันอยากรู้เนาะ
ใช่ใช่
ตอนนี้เหลือสองนาทีนะครับ
ครับ
สองนาทีเท่านั้น
สองนาทีสุดท้ายค่ะกดค่ะ
มา
เอ๊ะผมบอกเลยนะราคาเนี้ย
ค่ะ
ผมท้ายลองนะ
ๆร้อยห้าสิบเก้าลองเลยค่ะ
ผมท้ายลองนะครับ หนึ่งกล่องมีหกซองซองละสิบกรัมนะ
กันแดด
ครับ
flash sale รอบเดียวนะครับ
ผมท้ายลองผมกล้าใช้คำว่าท้ายลอง เพราะอะไรรู้ไหมผมใช้จริงๆ ผมใช้จริงๆครับ
ครับผม
อืม
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยไม่ว่าอย่างของแพรวเนี่ยเราก็ต้องทำจริงถ่ายทอดจริงทดลองจริงกว่าจะออกมาอย่างของพี่ไผ่เนี่ย
ค่ะ
ครับ
อ่าแกข้อมูลได้เลยเพราะก่อนที่จะทำอะไรออกมาสิ่งที่
โอ้
ใน
ต้องเราต้องชัดเจนถูก
มันต้องศึกษาก่อนนะ
ใน
ต้องเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้
มันแพ้ไหมอะไรยังไงไหมอะไรยังไงไหมใช่ครับ
สำคัญที่สุดเลยเขาจัดโปรให้ขนาดนี้ผมมองว่าเอาคุ้มแล้วเดี๋ยววันนี้เอาลองกลับไปใช้หมดเลยโดยเฉพาะตัวนี้ครับ
ในตอตอซื้อไม่ได้ข้างนอกซื้อได้
นี่
อ๋อ
ที่ไหนคะ
ปกติมีจำหน่ายที่ ซี เจ Mall ทุกสาขานะครับ
ครับ
โซนายบิวตี้นะ
แต่ไม่ใช่ราคานี้
ไม่ใช่ราคานี้ครับ
ไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ราคา
และ
แต่ก็ยังถูกอยู่ดีค่ะอ่า
นะครับเซเว่น อีเลฟเว่นออนไลน์ทุกสาขาทั่วประเทศปกติถ้าซื้อที่ ซี เจ Mall เนี่ยซองหนึ่งมันจะห้าสิบเก้าบาท
เหมือน
ห้าสิบเก้าบาท
อืม
อ๋อ
ถ้ามันได้ทั้งรองพื้นได้ทั้งบำรุงในตัวและนะครับกันแดดพี่ว่ามันก็คุ้มนะ
เหมือน จับกล่องพี่
คุ้มมากๆถูก
จริงไหม
ใช่
มาก
ซองหนึ่งทั้งสิบกรัม
ใช่
ๆใช่ค่ะ
แล้วกล่องหนึ่งอ่ะใช้ สองถึงสาม เดือน
ครับ
คือ ผมจะพูดแบบดีมากแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าทุกคนไม่ได้ลองใช้ก็จะบอกว่าเออมันไม่จริงมันไม่จริงแต่ผมใช้คำว่าท้ายลอง
เพราะ
นี่แหละครับ
ค่ะ
อยากให้คุณได้ลองใช้ของถูกและดีมีอยู่จริงไหมมีลองดูครับ
ค่ะ
และคุณจะบอกว่าเอ้า
ใช้ดีค่ะ
ลองค่ะ
พี่ไผ่เขาพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นอ๋อผู้หญิงก็ใช้ได้นี่ผู้ชายก็ใช้ได้จริงๆครับ
ซื้อซ้ำมาสองรอบแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ flash sale เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ
นั่นแหละ สั่งไปขายค่ะจัดไปครับ
หนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ
เอาตรงเลย
คุ้มมากค่ะ
ครับ
สั่งไปขายคุ้มมากค่ะกดเลยค่ะ
คือคือสมัยก่อนอ่ะพี่ขายไม่เป็นใช่ไหม พี่ก็โยนแจกหน้าเวที
ครับ
โยนไปเสร็จปุ๊บว่าหลังเขาก็มาถามพี่ว่าพี่มีขายไหมพี่ก็ไม่ได้มีขาย พี่ก็จับทางอย่างนี้แหละพี่ก็ทาไม่พี่ก็ทำไม่เป็นเลยพี่ครับขออนุญาตทาแล้วบางคนนะเขา
อ่า
เขา เขาอย่างเขาถกแขนโอ้ยไม่ใช่
เขาเขาไม่อยากให้เราลองเขากลัวเขาแพ้
อ๋อเขาถกแขนเขาอะไร
อ๋อ
อืม
วะเขาดึงคืนเขา
อืม
เขาดึงคืน
ดึงแขนอ่ะเขากลัวแพ้เราก็เข้าใจแหละ
อ่า
แต่หลังจากนั้นอ่ะ
เขาไม่กล้าลอง
เขาก็มาถามเราว่าพี่ เอามาขายไหม
เออ
ใช่
อ่าอ่ะเข้า
นั่นแหละ
เขาไม่กล้าให้เราลองที่หน้าหรือว่าที่แขนเขาแบบอุ้ยจะแพ้หรือเปล่าอุ้ยหนูแพ้
เข้าใจได้เข้าใจได้เพราะว่า
อืม
ง่ายหนูไม่โอเคหนูโออะไรอย่างเงี้ย
เขา เวลาที่ไปคอนเสิร์ตเราจะแบบขอทาอย่างเงี้ย
เข้าใจได้เข้าใจได้ครับ
อ่าใช่
อ่า บางคนก็ไม่
แต่พอได้ลองแล้ว
ดีเขาเขาเห็นว่าเป็นหน้าผมก็เลยบดบดถกขึ้นไหมถกดึงคืนนะเนาะเออ
อ๋อเขาบอกว่าทาครั้งเดียวจบไม่ต้องทาแป้งสะดวกมากๆสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะคุณวาสนาสั่งแล้วค่ะ
นะครับ จริงครับลองไปใช้ดูเนาะ เอาไปใช้ดูครับถ้ามันดีอ่ะใช้ต่อแต่ถ้าไม่ดีถ้าเงินหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทอย่าไปใช้ต่อเด็ดขาด
คุณเจมส์สั่งแล้วค่ะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าดีอ่ะใช้ต่อเลยจริงๆขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยอืม
คุณละวิวานบอกว่าสั่งทั้งกาแฟทั้งกันแดดแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนจากใจนะครับ
สิบนาทีสุดท้าย
หมดแล้วค่ะไม่สิบ
เราจะไปสินค้าตัวต่อไป
หก
หก
เออ
ห้า
ห้าวิ
สี่
สี่
สามสอง
สามสองหนึ่ง
หนึ่ง โอเคครับ
หมดแล้วครับ
ไม่ flash sale
ตัวนี้อยู่ในตะกร้าที่สี่นะครับ
กดในตะกร้าได้เลยค่ะกันแดดเอาออกค่ะต่อไปค่ะน้องเบล
อืม แต่ราคาตัวนี้มันจะตีไปเป็นร้อยแปดสิบห้านะแต่ก็ถูกอยู่ดี
ถึงไม่ flash sale ก็ยังถูกอยู่นะคะ
ถูกครับจากสามร้อยห้าสิบสี่นะครับอ่ะ ดูตัวนี้ครับ
อ่า
ตัวนี้ จะเป็นเซรั่ม เซรั่มตัวนี้บำรุงและฟื้นฟูผมขีดเส้นใต้คำว่าฟื้นฟูนะ
ครับผม
ค่ะ
ฟื้นฟูผิวหน้า
ค่ะ
สิ่งวันนี้พี่
ครับ
ที่ผมรู้เลยนะ
อืม
อ่ะพูดกันแบบตามความจริงเลยนะ
อ่ามีคนรู้จักเคยซื้อไปใช้ใช่ไหม
อ่าเพื่อนผม
อ่าเดี๋ยวให้น้องก่อนอ่า
เพื่อนผมอ่ะ
เพื่อนผมเนี่ยเคยเคยไปใช้แล้วตอนนี้ผมก็รู้ว่าเอ้าพี่ไผ่ทำแบรนด์เหรอครั้งแรกกันนะพี่
ครับ
อ่าอ่า
พี่ไผ่ทำแบรนด์เหรออ๋อใช่เพราะว่าผมเคยเห็นอันนี้แล้ว
อ่ะพี่ค่ะ ค่ะ
พี่หยิบมาแล้วที่ผมบอกพี่ผมขอเปิดเปิดเลยนะเนี่ยแล้วผมเปิดไปเมื่อสักครู่
อือฮึ ครับ
วันนี้ผมอยากรู้มากเลยพี่
มา
ผมยังไม่เคยใช้นะ
ยังไม่เคย
อ่า
แต่เพื่อนใช้มันบอกว่าชุ่มชื้น
ใช้ใช่ไหม
อืม
มันบอกแค่ชุ่มชื้นแต่ไม่ถามอะไรมาก
อ่าอ่าอ่า
อืม
ตัวเนี้ย สรรพคุณมีอะไรบ้าง
อ่า
อันดับแรกเลยสารสกัดเนาะเอาอันดับแรกเลยนำเข้าจากประเทศเยอรมัน
ครับ
อืม
ครับ
นะครับโดยผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเครื่องสำอางทำไมย้ำตัวนี้ก่อนเพราะ
ครับพี่
คนบริโภคหรืออุปโภคหรือบริโภคเขาต้องมีความปลอดภัยไว้
ครับ
อ่า
นะครับคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังและเครื่องสำอางเนี่ยเขาเรียกว่าเวชภัณฑ์เครื่องสำอาง
อืม
เครื่องสำอางบวกกับผิวหนัง
ครับพี่
อ่าหลายคนไม่เข้าใจเนี่ยวันนี้จะอธิบายให้เข้าใจเลยว่า
ไปช่วยกันเอฟ นะครับในช่อง TikTok
เขามีการทดสอบและทดลองเรื่องความปลอดภัยและอาการระคายเคือง
ครับ
นะครับว่าถ้าใส่สารสกัดเท่านี้เท่านี้มันจะแพ้ไหม
ครับ
อืม
อะไรต่างๆนานาและอยากจะบอกว่าสารสกัดที่นำเข้าจากเยอรมันตัวนี้ทดลองในหลอดทดลองและผู้ใช้จริงที่เป็นอาสาสมัคร
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญอยากจะบอกว่าตัวนี้นะครับหนึ่ง บี โอ ไว้ เดอร์มาไว้ มวลหมู่ดอกไม้สีขาวที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนี
ครับ
ตัวนี้จะใช้เขาเรียกว่า บำรุงและชะลอ
สวัสดีพี่ทิพย์ด้วยนะครับ
นะครับไม่ให้ใบหน้าเนี่ยหรือว่าผิวของเราเนี่ยเสื่อมสภาพจากแสงแดด
ชุ่มชื้นขึ้นมาด้วย
อ่านะครับและ นะครับเพิ่มความชุ่มชื่นความนุ่มความอะไรก็ตามของผิวนะด้วยบิ๊กไฮยา
วัน
ครับ
แต่ไม่ใช่บิ๊กไฮยาธรรมดาเป็นบิ๊กไฮยาลูโลนิกชนิดโมเลกุลใหญ่
นี้พาน้องมาไลฟ์กับพี่ไผ่ นะครับ มาด้วยใจนะครับน้อง
ปกติมันจะมีเล็กกับใหญ่ใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นใหญ่
ค่ะ
บวกกับวิตามินซี
ค่าตัวก็ไม่เอานะครับ
อ่า
มาช่วยพี่เคช่วยพี่ไผ่
นะครับตัวนี้ก็จะช่วยฟื้นฟูแล้วก็ช่วยบำรุงใบหน้าเรา
ครับ
และตัวที่สาม Radiant Skin
สวัสดีครับ
อืม
ฝ้ากระจุดด่างดำเม็ดสีจะแลดูจางลง
ครับ
นะครับแต่ให้ใช้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญนะครับย้ำว่า เซรั่มตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มที่ไม่ผสมน้ำหอม น้ำมันพาราเบน นะครับแอลกอฮอล์
ค่ะ
แสดงว่ามันเป็นเซรั่มธรรมชาติ
ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นอ่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากถามพี่วันนี้
ครับ
ผมเนี่ยบางคนก็คิดว่า ผมเป็นคนที่ดูแลสุขภาพใช่ผมดูแลสุขภาพน้ำหอมน้ำหอมใช่สำคัญ
ครับ
แต่ใบหน้าผมทุกวันเนี้ยผมจะมีตัวยาผมครับทาก่อนนอนคือกันสิวอะไรเพราะว่าผมจะเป็นผื่นผดที่หน้าง่ายเพราะมันขาวไง
อ่า อ่าดูนะครับ
แต่ผมยังไม่เคยทาเซรั่มพี่เคยทาหนึ่งตัวแล้วก็ทาแล้ววางไม่สม่ำเสมอแต่วันเนี้ยผมอยากถามพี่ว่าก็มันทาก่อนนอนได้ไหม
ขอบคุณครับไปช่วยกันครับ
คือพี่ใช้ทาก่อนนอนด้วย
แล้วตอนนอน
เช้าและก่อนนอนค่ะ
คือสมมติว่าพี่ล้างหน้าใช่ไหมพี่เช็ดหน้าเสร็จปุ๊บพี่ก็ชโลมทิ้งแล้วพี่ก็ใส่กันแดด
ครับพี่ เพราะผมไม่ได้ไปถามเพื่อนว่าอย่างไรแต่รู้ว่าของพี่ไผ่อะใช้จริง
เหมือน
ครับ
เพราะอ่ะเพราะผมเห็น
มาร์กหน้าเลยค่ะ
ครับ
ไอ้อย่างวันงานวันนั้นอะเขาก็บอกว่าเขาไปทดลองไอ้นี่กันแดดพี่ไผ่มาที่เดินผ่านไปตรงนั้นอ่ะเขาใช้แต่ผมว่าไม่เคยใช้
อืม
อ่ะชโลมที่มือก่อนนะ
งั้นวันนี้ลองไปก่อนนะพี่ผมจะทาก่อนนอนเลยวันนี้
เสร็จปุ๊บ
เอาไปเลยค่ะ
ได้ครับ
ให้หมดเลยวันนี้จัดเซตไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
นะครับอ่ะดูกันนะครับ นะครับอ่ะพอเขาแห้งเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะนุ่มๆ
หน้าเซรั่ม
นี่ที่ผมต้องการเพราะว่าตอนนี้หน้าผมแห้งมาก
ใช่เหมือนกัน
นะ
นี่ไงดูทำเลย
นะ
อันนี้ดูอิ่มฟูนะคะ
มันจะเป็นเซรั่ม
อิ่มฟูชุ่มชื้น
ตอนนี้บอกราคาก่อนนะกล่องหนึ่งคือหกซองซองละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเทปเอส
สิบมิลลิกรัม นะครับ ซองละสิบมิลลิกรัมนะครับได้หกซองนะครับราคาเต็มคือสองร้อยเก้าสิบสี่
เดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์นะเดี๋ยวพี่เคจะไปไลฟ์ใน
แต่วันนี้ผมขึ้น flash sale เลยยี่สิบนาทีเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ที่เพจที่
ว้าว
อุ้ย
ที่เพจที่เพจนะครับจะได้
และถ้าซื้อ ครบสาม
เออเยี่ยม
กระจายให้
ร้อยหมายถึงว่าถ้าซื้อ
มาก
คนเห็นที่เพจด้วย
สามกล่องเนี่ย
ครับ
นะครับ
ลดอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ปลา
เดี๋ยวขออนุญาตเอฟซีเป็นไลฟ์ที่เพจต่อนะครับ
และถ้าซื้อสองกล่องลดอีกยี่สิบบาท
ครับ
ว้าว
ส่งฟรีทั่วประเทศมีเก็บปลายทางก็ส่งฟรีทั่วประเทศอ่ะถูก
แต่เซลช่องพี่ซันด้วยนะคะน้องแหวน
อ่าเดี๋ยวเรามี flash sale สองช่องเลยนะครับแม่แม่ครับใครจะ F เก็บไว้ได้และ F เก็บไว้ให้ซันด้วยนะครับเผื่อที่วันนี้
โดยเฉพาะสมมติ
อ๋อ
ครับ
ว่าเนาะเขาเป็นสิวอ่ะไอ้เคยลองคือกัน
น้อง น้องมาช่วยพี่เค
เป็นสิวเสร็จปุ๊บอะคือหน้า
พี่ไผ่เพราะว่า
ครับ
เราใช้ ปฏิเสธไม่ได้มันต้องมีสิวแน่ทุกคนถูกไหม
ความเป็นพี่เป็นน้องกันอย่าไปอย่าไป
ครับ
นะครับ
อย่าไปแบบนั้นเลยไม่เอาไม่เอา
ใช้ปุ๊บชโลมทิ้งไปเสร็จปุ๊บตอนเช้ามันมันยุบ
ครับ
ครับ
อ่ามันยุบ
อืม
ใช่คือมันแห้งเร็วแต่มันสิบระคายเคืองผิวอ่ะเห็นไหม อ่ะมันแห้งแล้ว อ่ะซันลองรูป
เดี๋ยวจะมีฟุตบอล
แล้วรู้สึกไง
นะครับวันที่ยี่สิบเก้า
นุ่มๆนิ่มๆ
ใช่แล้วมันก็เย็น
ครับทีมซันกับทีม
ใช่มันจะเหมือนกันเราได้มากหน้า
ไผ่นะครับ
ถ้ามาร์กหน้าเหมือนมาร์กหน้าก่อนนอนได้
จะเป็นการฟุตบอล
แต่ขีดเส้นใต้
เลยค่ะ
รายได้
คำว่าฟื้นฟูนะครับ
จะไปมอบช่วยน้ำท่วมที่ภาคใต้นะครับ
ฟื้นฟูผิวในแต่ให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะ
ครับ
ให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับผมย้ำนะ
วันที่ยี่สิบเก้านี่ครับ
นะครับถ้าเป็นของแบบนี้ผมบอกเลยว่าทางลัดบ่มีดอก
เวลาทุ่มครึ่งนะครับ
ผมบอกเลยครับ
รายได้ทั้งหมดเอาไป
นี่เอาง่ายๆคือผิวนี่เริ่มนุ่มแต่ว่าข้างนี้ไม่ได้ทาดิมัน
ช่วยน้ำท่วมนะครับ
แม่นปะ
มันแห้งกร้านไม่ไอ้
มันสีนุ่มๆแม่นปะ
แม่นครับ
แหวนเปลี่ยนเป็นเซรั่มหน่อย
เสร็จปุ๊บแต่บอกว่าให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ
แหวน
แม่นครับ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ นะครับผิวแพ้ง่ายใช้ได้
แล้วก็จะมีวันที่สามด้วยนะ
ไม่ผสมน้ำหอมนะคะไม่แพ้
ถูกต้องครับ
ครับวันที่สาม
ใช่ใช่มันคือกลิ่นกลิ่นก็ไม่ได้หอมอะไรมากมาย
ธันวานะครับที่โรง
เออบ่ได้
นะครับ
เบียร์
หอมครับ
แต่ก็คือรู้สึกว่า
พี่เค จัดกับพี่บอลเชิญยิ้มนะครับแล้วก็
อืมทาไป
คนนี้บอกว่ามามาซื้ออีกกับสามีนะ
ร่วมกับ น้องๆศิลปิน นะ นะครับที่พี่เคเชิญมานะครับหลากหลายศิลปิน
เออไปเขาทางไว้
พี่หนิงพี่หนิงครับวันสถาพรก็ไป
ครบวง นะครับ
ครับ
อืม
ไม่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ด้านตลกพี่มงพี่มัมนะครับพี่เป็ดนะครับ
ลองใช้ดูครับ อันนี้ทำพ่อใส่กับหมูเนาะจังสีบาจังไหนแต่หลายคนที่เอาไปใช้แล้วอย่างที่บอกสมัยก่อนเนี่ยไอ้ย้อนแจกได้จะแจกไอ้ไปเทลงกัน
ปาโนตนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับฝากติดตามนะครับวันที่สามที่โรง
ผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้หมดนะครับ
เบียร์นะครับ
ใช้ได้หมดค่ะ
อ่ะงั้นเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับวันนี้
แล้วก็จะมีบอลนะครับช่วยภาคใต้นะครับ
ผมขอออกตัวแรงหน่อยครับ
ครับ
กับตัวเซรั่ม เซรั่มครับเดี๋ยววันนี้คืนนี้ผมจะลองใช้ก่อนนอนเลย
จ้า
ลองใช้สม่ำเสมอเพราะว่าตอนนี้ผมต้องยอมรับและพูดตามความจริงทุกคน
ครับ
ผมยังไม่ได้ใช้เซรั่มของใดๆทั้งสิ้นตอนนี้
อ่า
ไม่เคยใช้เลย
ผมไม่เคยใช้เลยพี่เคยใช้ก่อนหน้านี้มาก่อนแต่ไม่
อืม
โอ้ขอบคุณมากเลย
สม่ำเสมอแต่ตั้งแต่รุ่นนั้นมายังไม่ใช้ของอะไรเลย
ขอบคุณมากเลย
อืม
ลองดูครับลองดู
และคุณเคยวันคุณเคยเห็นผมมาร์กหน้าปะ
อ่าไม่เคยซันไม่เคยมากหน้าที
ผมไม่เคยมาร์กหน้าเลย
ไม่เคยใส่อย่างไรไง
แต่นี่ยังเคยผ่านมา
ยี่สิบเก้ามีครับ
ครับ
ผมนี่ไม่ค่อยมาร์กหน้าเลยนะแต่ผมจะ
มีอยู่ที่ แสงจันทร์นวนครครับ
อ๋อแต่เพื่อนเคยเอาไปใช้ใช่ไหม
เคยพี่ก็วันนั้นที่ไปสนามฟุตบอลนะก็ได้มา
ห้าทุ่มครึ่งนะครับแสงจันทร์นวนคร
แต่เขาใช้มานานยัง
ไม่ได้ถามเลยพี่แต่วันนั้น
ถึงที่
แต่เขาบอ
เขาเดิน
หนึ่งถึงที่
กว่ามัน
ข้างผมไป
หนึ่งครับ
ก็โอเค
ผมก็เลยรู้ว่าอ้าวของพี่ไผ่เหรอ
อ๋อ
แกมีทางนี้เหรอและแต่ก็ยังไม่ได้
ลงเล่าแสงจันทร์นวนคร
อะไรมากมายแต่วันนี้มาก็เลยรู้สึกว่าจะถามว่าจริงด้วย
สามสิบอยู่ที่แสงจันทร์สุวรรณภูมิ
สมัยก่อนอ่ะพี่เคยใช้เอาตรงนะ ผมเคยใช้ครีมชุดหนึ่ง
แต่ช่วงทุ่มกว่าจะไปเตะบอลกันครับเตะบอลช่วย
เกือบสองหมื่นนะ
น้ำท่วมกับทีมพี่ไผ่นะครับทีม
ชุดหนึ่ง
เข้าใจพี่
ซัน
และ
กับทีมไผ่นะครับ ไปชมได้ครับเดี๋ยวพี่เคจะโพสครับอยู่ที่
และ มันมันโอเคมันดีแหละแต่หมายถึงว่าไอ้ซื้อไหวไหม
สนาม
พอใช้ไปนานๆผมเริ่มพี่ซื้อไม่ไหว
แถวมีนบุรีนะครับ ร่มไทรสามร่มไทรที่มีนบุรีนะจะเป็น
เอ่อกันแดดหลอดหนึ่งสามพัน
เราไม่ได้เปรียบเทียบนะคะแต่
รายการฟุตบอลการ
เราไม่เปรียบเทียบแต่
เราอยากให้
กุศลรายได้ช่วย
เรากำลังพูดให้ฟังว่า
เข้าใจ
ใช่
พี่
เข้าใจ
ทุกวันนี้ผมใช้ผมใช้อันเนี้ย
น้องชาว
อ่า
ปากใต้เรานะครับตอนนี้พี่เคก็จัด
ทุกอย่างดีหมด
ดีหมดค่ะดีทุก
แต่แค่ว่า
เยอะมากนะครับ
อย่าง
คือถ้าเป็นกำ
มันถูกกับใครแค่นั้นเอง
หลายที่มากที่พี่เคนะครับเป็นตัวประสาน
แต่ถ้าเป็นกำลังคนชาวบ้าน ไอ้อย่างแถวบ้านผมให้ไปซื้อหลักราคาเนี้ย
ศิลปินพี่ๆน้องๆไปช่วย
ก็คงจะไม่ไม่ไม่ไหวอันนี้พูดตามความจริงนะคือไม่ไหว
หลายวิธีมากนะครับ ตอนนี้ขอมาเยอะมากที่จัดก็
ไม่ต้องหรอกให้ผมไปซื้อนี้บ่อยๆอ่ะ
จะพาศิลปิน
ผมมานับยอดเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่า
น้องๆนะครับหลากหลายศิลปิน
ซื้อได้ไหมซื้อได้
ใช่ในวันที่เราหาเงินได้
ไปช่วย
แต่เราก็จะมองว่า
ตอนนี้เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
มันก็จะ ก็เปลืองสำหรับเราเหมือนกัน
แต่ถ้าเราหาเงินไม่ได้หรอวันหนึ่งล่ะ
แม่นครับ
แมนบอ
ถูก
ไอ้แม่น
จริงไหม
ต้องพี่
ครับไอ้
อ้าว
วันที่เราหาได้ก็ซื้อได้
แล้วผมถามอีกคำถามหนึ่งนะครับถามเนี้ยซัน เคาน์เตอร์แบรนด์
วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
มีพี่เคทาไหม
สามสิบ
มี
มีไหม
ก็จะไปช่วย
มีเรียนสกินไหม
พี่เคจัดแล้วก็จะไปช่วยในห้าง
มี
ทุกอย่างที่พี่เล่าให้ฟัง
ประจักษ์ชัยไหทองคำ
สาร
ในสาร
ด้วย
สกัด
สกัดตัวเนี้ย
นะครับก็จัดอยู่ที่
มีหมดกับเคาน์เตอร์แบรนด์
เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์แต่ราคา
ยี่สิบแปดพี่เคจะจัดนะครับอยู่ที่ร่วมกับ
คนละเรื่องเลยค่ะ
ราคาผมไม่เท่าเคาน์เตอร์แบรนด์เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ในห้างประจักษ์ชัยนะครับ
ผมก็ถึงบอกบอกว่าผมเป็นคนที่ผมมีเงินมาก่อนได้พี่น้อง
ที่ ตลาดเทศบาลคลองเจ็ดนะครับ
ครับ
ผมไม่เอาคำว่าไผ่พงศธรมาการันตีว่าดีไม่ดี no เลย
และ แล้วก็สามสิบก็จะจัดช่วยอยู่ที่หน้าเซียนะครับก็ทุกที่หลายที่ครับ
ไม่ครับ ผมทำงานวงการนี้มายี่สิบกว่าปีแล้วคำว่าเปิดบ้านในแบบมันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะครับ
ใกล้ที่ไหนก็ไปดูกันครับ ไปช่วยบริจงบริจาคครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
มันยากมาก
นะครับ
อืม
ผมวิ่งในในวงการนี้มันนานมากแล้วผมไม่กล้าเอามาการันตีถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ใช้จริง
เราไปช่วยพี่น้องนะครับเราเห็นภาพจากสื่อแล้วก็ อาจจะเป็นกำลังใจเล็กๆนะครับ
นั่นแหละครับ
ส่วน
ผมถึงเชื่อมั่นทุกวันนี้พี่ก็ใช้ครีมซองที่เขาบอกว่า มันราคาไม่แพงบางคนก็กลัวแพง
แล้วก็วันที่
เออโอเคกลัวได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองใช้แล้วมันดีก็ใช้ต่อ
ที่ที่โรงเบียร์นะพี่เคจะมอบให้
ครับ
เอาง่ายๆเนาะถ้าดีพี่ใช้ต่อแต่ถ้าไม่ดีอย่าใช้ต่อ
กับพี่บุ๋มนะครับ มูลนิธิทำดีนะครับ
ครับ
นะครับแค่นั้นเลยง่ายๆเลยครับ
อ่ะสำคัญหลักๆวันนี้สิ่งที่พี่ไผ่พูดมาผมพูดไปเนี่ย
อืม อืม
ถ้าทุกคนไม่ลองทุกคนมันจะไม่รู้
มูล
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้อ่ะอย่างน้อยผมได้กลับไปลองแล้วเดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ผมจะกลับไปลองเซ
มูลนิธิทำดีของพี่บุ๋มนะผมก็ดีครับแล้วพี่บุ๋มมารับด้วยตัวเองนะครับ
ลองดู
รั่มเลย
มารับ
ครับลองดู
อืม
ทาเช้าแล้วก็ก่อนนอน
นะครับ อ่าก็อยากเจอพี่บุ๋มอยากเจอ
อ่า
เพราะฉะนั้นอย่างหน้าผมเนี่ยบางคนบอกหน้าน้องซันเนี่ย
ศิลปินดังๆมากมายก็วันที่สามนะครับที่สามธันวานะครับ
ขาวมากนะลูกดูกระจ่างใสดูนี่จริงอยู่ครับแต่บางอย่างถ้าเราไม่มีอะไรไปบำรุงเนี่ยมันจะทำให้เราหย่อนคล้อย
ตอนนี้พี่เคก็จัดหลาย
อืม
ทำให้เราได้มีอายุ
ที่นะครับจัดจัด
โอ้
มากและผิวแห้งแล้วบาง
เออ
สมัย
ผมเนี่ย
บางคนก็มาขอให้
ผิวแห้งง่ายแล้วช่วงนี้ครับ ผมกลับมารับละครอีกรอบ
ประสานศิลปินไปไปนะครับก็
อ่า
และคุณเห็นแล้วนะ
ตอนนี้พี่เคประสานศิลปินเยอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องตื่นเช้าล่าสุด
ตื่นเช้า
ไปช่วยนะทุกคนมาช่วยได้ใจหมด
จากโคราช ผมวิ่งมานครนายก
นะครับ
ครับ
ผมไม่อะไรทาหน้าผมทาแค่ยาสิว
อืม
แต่คุณตามาร์กผมไม่ได้มาร์กเพราะฉะนั้นผมลองว่าอ่ะวันนี้
ก็ขอบคุณทุกศิลปินด้วยนะครับโทร
ลองดูครับ
ผมลองของพี่ชายผม
ไปก็ มีแต่คนมาไม่มีใครขัดเลยครับมีแต่คนมาช่วยมาช่วยนะครับ
ผมเปิดใจลองครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาคุย
เอามารายงานให้พี่หน่อยบอกพี่หน่อย
รายงานครั้งหน้าว่าพี่เซรั่มแบบนี้
อ่ะวันวันที่ยี่สิบเก้าบอกพี่หน่อย
ได้ครับอ่ะ
เออ
สามวันพอดีค่ะ
ยี่สิบเก้าบอกพี่หน่อย
ได้ครับได้เลยครับ
เออ
อืม
เออ
ลองสามวัน
เดี๋ยวผมจะ
นะครับอืม
แพลวก็แพลวก็ไม่ได้มาร์กนะคนนอนผู้หญิงผู้หญิงใช้ได้
อืม
คือพื้นฐานของซันก็เป็นคนที่เป็นคนที่มีผิวดีอยู่แล้ว
คนผิวดีอยู่แล้ว
ผิ
นะครับ
ครับไอ้
วดีค่ะ
แต่ยังเฮ้าเนี่ยเอาพี่น้องจ๋าเอาซื่อๆเด้อครับนะครับ
แม่นครับ
ยะโสธรครับอยู่กลางตรงหน้าพี่น้องเอาตรงๆถ้าเล่าให้เขาฟังเขาไม่เข้าใจ
ครับ
ไอ้บอสุฟังว่าสมัยก่อนเนี่ย เฟื่องที่เขาเผาเนี่ยครับ
อันนี้
นะครับถูผู้เฒ่าบอกว่าลาถูรถมันเฮ็ดหนาวเกี่ยงเขาใส่
มาช่วยพี่ไผ่นะครับมาช่วยพี่ไผ่กันในความเป็นพี่
อืม
ใส่เบิด
เป็นน้องกันเพราะไผ่ก็เป็นน้องชายพี่นะครับ
ถูไปเบิดครับผมแฟบก็ถูแฟบดีดีแต่แฟบ
อืม
ผงซักฟอก
มีงานมีการมี
ผงซักฟอก
ถูเบิด
งานบุญมีงานพระป่า
ถูเบิด
นะครับด่างนี่ครับถูเบิดละครับถูเบิด
นะครับพี่ก็เอาไผ่ไปนะครับเอาไผ่ไปช่วยนะครับ
ไม่เคยดูแลผิวหน้าแต่วันหนึ่งพอมาทำงานอยู่ในวงการนี้จริงๆเสร็จปุ๊บ
ไม่ว่าที่ไหนไผ่ก็ไปช่วยนะครับ
เอา หน้ากูขึ้นอย่างเงี้ยอย่างสี่เนาะ
พี่ก็ บางทีก็ไปช่วยไผ่
เป็นไงนอนเนาะ
อืม
หน้ากูก็เหี่ยวก่อนไว้ก็เหี่ยวตอนนี้สิพอมารักษาทีหลังมันไม่ทัน
เวลาไผ่จัดงาน ทำบุญพระพรหมพระป่าพี่ก็ไปช่วยก็งี้ครับ
อืม
มันไม่ทันมันยาก
อยู่กันแบบพี่น้องมีแต่ก็ช่วยเหลือกัน
ผมไม่เคยดูแลผิวหน้าเลยจริงๆครับ อีหยังกับสร้างที่เป็นเขาถูผิวถูอะไรกันพี่ถูหน้าหมด
แต่ครั้งแรก
นะครับบาทที่มีอย่างต่างมาที่ว่าสิวนำมัน
คือน้องไม่ค่อยได้ไลฟ์ในช่อง
ใช่พี่
ใช่ไหม
อันเนี้ยอันเนี้ยต้องระวังมากเพราะว่าน้องอันอันนี้เราเห็นน้องบีมไหมที่เป็นนักฟุตบอลอ่ะ
อืม อืม
อ่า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 
พี่ผม ผมมาสงสารน้องมากตอนเนี้ยสิวเป็นแบบเป็นแบบเป็นผดเป็นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวลอง ต้องให้น้องดู
อ่าอันดับแรกเนี่ยต้องให้เขาพักในการที่ใช้
ใช่อันเก่า
ที่เป็นตัวครีมก่อน
อืม
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะใช้แบบคือไข่ขาวล้างพิษก่อน
ไข่ขาวมาร์กไว้ค่ะ
อืมล้างพิษก่อนแล้วลองตัวนี้ไปใส่มั้ง
ดูดสารพิษออก
อืม
แล้วก็มาเริ่มใช้เซ
นะครับอืม
ใช่ใช่
รั่มใหม่
ลองดูลองดู
ต้องต้องเห็นหน้าน้องแบบสงสารเตะบอล
ต้องต้องแต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นหนักมากอะต้องต้องไปปรึกษาหมอก่อน
เอาไข่ขาวนะไข่ขาวมาร์กไว้
ต้องไปหาหมอกัน
นะครับอาจจะแพ้สารสกัดตัวใดตัวหนึ่งไหม
อืม
มันก็เป็นไปได้ทุกคนทุกอย่างเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไม่ใช่บอกว่าสารสกัดดีนู่นนี่นั่น บางคนมันแพ้มันต่างกันเลย
แม่นครับไอ้
แมนแพ้แล้วมันก็แพ้เลย
ผิวหน้าคนเราบ่คือกันเนาะ
นะครับเหมือนเราจะยังบอกว่าเราเคยใช้ที่มันแพงๆ
ก็ อยากให้น้องมา
แพงๆ เขาก็เคยแพ้
อ่า
ครับ
แต่เขาก็จะบอกว่าดีหรือบ่ดีแมันบ่แต่พูดถึงว่ามันก็ดีสำหรับผิวของบางคน
มา รับรู้มามาเล่ามา รับ
แม่นครับ
แต่กับผิวบางคนมันก็ไม่ถูกกันในสินะ
ประสบการณ์นะครับ การทำงานจาก
ใช่ครับ
แต่ของเราอ่ะมันมีการทดลองและทดสอบเรื่องของการวิจัย
พี่ไผ่นะครับเป็นพี่ ของน้องๆนะครับในวงการบันเทิงของทุกคนนะครับ
เรื่องการระคายเคืองและ ผิวแพ้ง่ายไหม อ่าก็ลองเอาไปใช้ดู
เราก็
ถ้าดีก็ใช้ต่อ
อย่างพี่ก็เป็นพี่ของทุกคนพี่ไผ่ก็เป็นพี่
ถ้าไม่ดี
ครับ
ของทุกคนนะครับ
กดเลยค่ะร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสามนาทีค่ะ flash sale.